โครงการปฏิบัติวิปัสสนากัมมัฏฐาน ของนิสิตคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กิจวัตรประจำวันในระหว่างปฏิบัติวิปัสสนากัมมัฏฐาน เวลา ห้านาฬิกาทำวัดเช้าเจริญจิตภาวนา เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีรับบิณฑบาตภัตตาหารเช้าฆราวาสทานอาหารเช้า เวลา สิบนาฬิกาแยกกลุ่มปฏิบัติเจริญจิตภาวนา เวลา สิบเอ็ดนาฬิการับบิณฑบาตภัตตาหารเพลฆราวาสทานอาหารกลางวัน เวลา สิบสี่นาฬิกาแยกกลุ่มบำเพ็ญจิตภาวนา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทำวัดเย็นและรับฟังการบรรยายพิเศษ จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ขอเชิญร่วมปฏิบัติวิปัสสนากัมมัฏฐาน และสนับสนุนโครงการด้วยการถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ หรือโอนเข้าบัญชี ธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ สอง หก แปด สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ชื่อบัญชี พระมหาพิสุทธิ์ภารัง หรือนายภัทรพลใจเย็น หรือพระพินด้วงลอย ขออนุโมทนาผู้เข้าร่วมโครงการและผู้ที่สนับสนุนโครงการปฏิบัติวิปัสสนากัมมัฏฐานของนิสิตคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง